ไปครับ มีภารกิจจับงูเหลือมซอยสุขสวัสดิ์ครับผมเขาบอกตัวใหญ่ด้วยเราไปดูดิว่าใหญ่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเจอกันครับหน้าเหตุ ครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ซอยสุขสวัสดิ์นะครับคลองหกแล้วครับผม หน้าเหตุแล้วเจอกัน ครับตอนนี้เรามาถึงหน้าเหตุแล้วนะครับผมเป็นบ้านนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นตัวมันเลย
อยู่ไหน พวกไหน
พ่อแมว
อันนี้เหรอ อืม ใหญ่กว่านี้ก็โดนมาแล้วนี่ไง นี่ไม่เท่าไร หัวอยู่นู่น เดี๋ยวดูที่หัวก่อนครับเหลือมครับ ฉลามฉลามมันจะเป็นอ่าตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยม
เฮ้ยไอ้ปล่อยไหนเนี่ย ผมดีไหม
ครับผมอ่าอ่าจับงูใส่กระสอบนะครับ
แมว เอาไปจับ ไปดูมัน มีเชือกไหมครับ รัดท้องนั่งอยู่
เนี่ยครับเป็นแมวนะครับที่งูเหลือมตัวเมื่อกี้ ได้รัดเอาไว้นะครับ อึ๊บนะครับ เนี่ยครับ ผลเสียที่ เกิดมา
รู้มันนั่งเลย
นะครับผม งูเหลือมตัวเมื่อกี้นะครับตอนนี้น้องแมวก็เสียชีวิตแล้ว เจ้าของจะรับกลับนะครับผม
มีมีเบอร์
นะครับ ตอนนี้เราก็ จบภารกิจนะครับในการจับงูเหลือมนะครับผม นะฮะอยู่ประมาณสามเมตรกว่าๆครับตัวนี้ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นงูเหลือมมันจะยาวประมาณ สูงสุดเนี่ยไม่เกินห้าเมตรนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน หน้าครับ